สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามารู้จักสิ่งที่เรียกว่า Juice Jacking กันนะครับ เป็นช่องทางการขโมยข้อมูลที่ถือว่าใกล้ตัวมากๆ แต่หลายๆ คนไม่รู้ว่ามีช่องทางแบบนี้อยู่นะครับ Juice Jacking คือการที่มีผู้ไม่หวังดีนะฮะแอบดูดข้อมูลของเราผ่านทางสาย USB โดยที่หลักการคือเขาจะแอบเอาคอมพิวเตอร์นะที่ฝังระบบปฏิบัติการไว้ แล้วก็แอบวางไว้ในตามจุดต่างๆ ในที่สาธารณะนะครับ อาจจะเป็นในรูปแบบของสาย USB ที่บอกว่าชาร์จฟรี หรือว่าเป็นรู USB ให้เราเสียบสายเข้าไปได้นะครับ แต่แท้จริงแล้วนะฮะมันคือสาย USB ที่เชื่อมกับคอมโดยตรงนั่นเอง สังเกตดูนะฮะปกติตอนเราเอามือถือเชื่อมกับคอมที่บ้านเนี่ยเราก็สามารถ transfer ไฟล์ดาวน์โหลดหรืออัปโหลดอะไรเงี้ยได้ตามสบายตามสะดวกนะครับเขาใช้ช่องทางนี้นี่แหละในการขโมยข้อมูลของเราครับ วันนี้เราจะมา demo โดยเขียนโปรแกรมจริงๆที่มาแล้ว1ตัวนะครับ คือทันทีที่เสียบมือถือเข้าไปนะฮะข้อมูลทั้งหมดคุณจะไหลสู่คอมพิวเตอร์ทันทีครับงั้นเรามาลองดูเลยแล้วกันนะครับ ก็อันนี้นะฮะมือถือแบตจะหมดแล้วครับ อุ้ยเห็นมี USB ฟรีเพื่อประชาชนวางอยู่นะครับ เสียบเลยฮะ ใจดีเหลือเกินนะครับ เกิดอะไรขึ้น คอมพิวเตอร์ที่แอบวางไว้ด้านหลังฮะ ตรวจเจอมือถือทันที หลังจากตรวจเจอมือถือก็เรียบร้อยครับ ใช้วิธีเดียวกับที่เราทำการโอนย้ายไฟล์นั่นแหละนะฮะแต่เขียนโปรแกรมขึ้นมา มันก็เริ่มโอนย้ายไฟล์ที่อยู่ในเครื่องเรารูปทั้งหมดครับ สามารถเข้าถึงได้โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย และเราไม่รู้ตัวเลยว่ามันมีการเข้าถึงของเหล่านี้อยู่นะครับเหยื่อก็เล่นไปนะฮะเล่นมือถือกันไปตามปกตินะครับโอนอัพเฟซบุ๊กนะฮะเล่น Instagram แต่สิ่งที่เกิดขึ้นบนคอมนี่ครับ รูปทั้งหมดถูกดูดลงมา สังเกตดูบนมือถือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ แต่รูปทั้งหมดถูกดูดลงมาแล้วครับ อันนี้เป็นช่องทางที่น่ากลัวมากๆ หากคุณมีรูปลับ หากคุณมีข้อมูลส่วนตัวที่ถือว่าไม่อยากให้ใครเข้าถึงได้ คุณเสร็จโจรเรียบร้อยแล้วครับ และอย่างที่เห็นคุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณแค่เสียบสาย USB คุณโดนแล้วครับ ดังนั้นนะฮะสิ่งที่ผมอยากจะเตือนไว้เลยนะครับ เพื่อป้องกัน Juice Jacking นะฮะหลักๆเลยฮะเราอย่าเสียบ USB มั่วไปอันขาดครับ ไม่ใช่เฮ้ยมือถือแบตหมดแล้วเห็นช่อง USB เสียบเลย โอกาสโดน Juice Jacking มีเสมอครับ หากคุณรู้ว่าแบตของเครื่องคุณหมดเร็วเนี่ยพก power bank ไว้ครับ เป็นของส่วนตัวไปเลยครับ อันนี้ไม่โดนขโมยข้อมูลแน่นอนนะครับ แต่อาจจะโดนเพื่อนขโมยใช้บ้างนิดนึงนะฮะหรือจริงๆนะครับมันจะมีเทคนิคหนึ่งนะฮะชื่อว่า USB condom นะครับก็ฟังไม่ผิดแล้วครับมันคือถุงยางนั่นแหละมันเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับที่สามารถเสียบ USB เข้าไปและมันจะตัดช่องทางการเชื่อมข้อมูลไปได้ทันทีครับก็เหลือแต่สายสำหรับชาร์จไฟทำให้โจรนะครับไม่สามารถเข้าถึงไฟล์ในเครื่องเราได้นั่นเองครับแต่ยังชาร์จได้อยู่ ก็ประมาณเท่านี้ครับเราเอาภัยใกล้ตัวมาเล่าให้ฟังกันครับอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ Juice Jacking ครับผม